ขนมหวานโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซอฟเฟอรินกรุงเทพ อยู่พระรามเก้าค่ะ ล็อบบี้โรงแรมค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอิน มีร้านขายขนมด้วยค่ะ สัมมนา วันมีเมนูสลัด สลัดหลายแบบ ยำน้ำพริกกะปิปลาทูค่ะ กะปิค่ะ มีผักทอดแล้วก็ปลาทู มีขนมจีน แกงไก่ แกงเขียวหวานลูกชิ้น ห่อหมก ผัดปลา ใกล้หมดแล้วบรอกโคลีผัดผัก ไก่ เป็ด ซุป ขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้น แกงจืด ผลไม้ขนมหวาน น้ำพริกกะปิ ขนมปัง ขนมหวาน มีสตรอเบอรี่ด้วย